Good morning everyone. How are you today? สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้นะคะ The topic ดินในท้องถิ่นนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องดินในท้องถิ่นกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้คุณครูมีสาระดีๆมาฝากนักเรียนค่ะ เชิญไปรับชมกันได้เลยค่ะ
เชื้อไวรัสโควิด -19 สามารถมีชีวิตอยู่บนพื้นผิวสิ่งของต่างๆ เช่น แก้ว กระดาษ พลาสติก ลูกบิด ประตู ได้นานหลายวัน หากไม่มีการทำความสะอาด และมีผู้ใช้มือสัมผัสสิ่งของนั้นนำมาแตะบริเวณหน้า หรือหยิบอาหารเข้าปาก ก็สามารถติดเชื้อไวรัสได้ เราจึงควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสพื้นผิว สิ่งของที่อาจมีเชื้อไวรัสโควิด -19 ติดอยู่หมั่นล้างมือบ่อยๆ และเว้นระยะห่างทางกาย อย่างน้อย 1-2 เมตร แต่การใช้ชีวิตประจำวันของคนกลุ่มหนึ่ง ไม่อาจหลีกเลี่ยงการสัมผัสได้สำหรับผู้พิการทางสายตาก่อนออกจากบ้าน จึงต้องล้างไม้เท้า ล้างมือ พกแอลกอฮอล์เจลหรือสเปรย์แอลกอฮอล์ติดตัวเสมอ สวมหน้ากากผ้าเย็บพิเศษที่มีกระดุมติดอยู่บนมุมขวา เพื่อให้สัมผัสแล้วรู้ว่าฝั่งที่มีกระดุมคือด้านนอก การใช้ลิฟต์ ผู้พิการทางสายตาจำเป็นต้องใช้นิ้วสัมผัสปุ่มเพื่อเลือกชั้น
ชั้นหนึ่งลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ ชั้นหนึ่งถึงแล้วค่ะ
เมื่อออกจากลิฟต์จึงควรล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลหรือสเปรย์แอลกอฮอล์บีบในปริมาณที่เพียงพอสามารถลูบทั่วมือทั้งสองข้าง ทั้งหน้ามือ หลังมือ รวมถึงบริเวณข้อมือ
ยืนรอตรงนี้ก่อนนะคะ
คนทั่วไปสามารถช่วยเหลือผู้พิการทางสายตาได้ด้วยการอาสากดลิฟต์ช่วยบอกทิศทาง หรือรักษาระยะห่างจากผู้พิการทางสายตา
รถไฟฟ้ามาแล้ว ให้ฉันช่วยพาเข้าไปด้านในนะคะ นั่งตรงนี้ได้ค่ะ
น่ารักจัง มีน้ำใจช่วยเหลือคนตาบอด
วันนี้รู้สึกดีจัง มีคนใจดีช่วยเหลือเรา ถ้ามีคนช่วยอย่างนี้ทุกวันก็ดีสิ เราจะได้สะอาดปลอดเชื้อโควิด-19
วันนี้รู้สึกดีจัง ได้ช่วยเหลือคนที่มองไม่เห็น เราสะอาดปลอดโควิดแล้ว พวกเขาก็ควรสะอาดปลอดภัยเหมือนๆกัน
ดูแลตัวเองเป็นเบื้องต้น สังคมช่วยเอื้อเฟื้อ เพื่อเราทุกคนปลอดภัยโควิด -19
วันนี้คุณครูมีลับสมองมาฝากนักเรียนนะคะเราไปลับสมองกันเลยค่ะ
ข้อที่ 1 หมายเลข 1 ในรูป คือข้อใด ข้อ A ซากพืช ข้อ B หินแร่ ข้อ C ซากสัตว์ ข้อ D ดิน มีเวลาให้ 10 วินาทีนะครับ หมดเวลา เฉลย ข้อ B หินแร่นะครับ ข้อต่อไปข้อที่ 2 หมายเลข 2 ในรูป คือข้อใด เฉลยนะครับ ข้อ A ซากพืช ข้อต่อไป ข้อที่ 3 หมายเลข 3 ในรูป คือข้อใด หมดเวลา เฉลยนะครับ ข้อ C ซากสัตว์
เราไปดูจุดประสงค์กันก่อนเลยค่ะ จุดประสงค์เพื่อให้นักเรียนทราบว่า ดินในท้องถิ่นมีลักษณะอย่างไรและประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าในสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะคะ เรื่อง ของดินในท้องถิ่นของเราเราจะเรียนหัวข้ออะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ หัวข้อที่ 1 นะคะ ส่วนประกอบของดินนะคะ นี่คือหัวข้อที่ 1 นะคะ หัวข้อที่ 2 ชนิดของดินนะคะ ส่วนหัวข้อที่ 3 ก็คือประโยชน์ของดินนั่นเองค่ะนะคะ เราไปดูกัน ต่อค่ะ คราวนี้เรามาดูส่วนประกอบของดินกันนะคะ ส่วนประกอบของดินว่ามีอะไรบ้างเราไปติดตามกันเลยค่ะ เราไปดูส่วนประกอบของดินกันนะคะนักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ Repeat after me ส่วนประกอบของดิน ดินเป็นส่วนสำคัญของการดำรงชีวิต รอบตัวเรามีดินอยู่หลายแหล่ง ดินแต่ละแหล่งมีลักษณะแตกต่างกัน แต่เคยสังเกตหรือไม่ว่าส่วนประกอบของดินมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้คุณครูมีดินแต่ละแหล่งมาให้นักเรียนได้ดูกันด้วยนะคะ ดินแหล่งที่ 1 ดินบนภูเขานักเรียนสังเกตลักษณะดินนะคะ ส่วนดินแหล่งที่ 2 ดินในไร่ข้าวโพด ส่วนดินที่ 3 ดินในนาข้าวเห็นไหมคะ ลักษณะแต่ละแหล่งดินจะไม่เหมือนกันนะคะคราวนี้ดินมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เราไปหาคำตอบกันเลยค่ะ
วันนี้จะได้ออกไปทำกิจกรรมนอกโรงเรียนด้วย น่าสนุกจังเลยนะโพล่า
จริงด้วยนะลิปดา น่าตื่นเต้นจังเลยนะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ไปไหน
สวัสดีจ้าทุกๆคน
สวัสดีครับครูแอน
สวัสดีค่ะครูแอน
เป็นยังไงกันบ้างจ้าทุกคน พร้อมไปกันหรือยังจ้า
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วครับ
คุณครูคะ วันนี้เราไปทำกิจกรรมกันที่ไหนเหรอคะ
ครูเก็บเป็นความลับไว้ก่อนดีกว่า จะได้เซอร์ไพรส์ไง
แต่โพล่าไม่อยากตกใจมากอะครับ คุณครูใบ้หน่อยสิครับ
งั้นครูจะใบ้ให้ว่า วันนี้เราจะไปทำกิจกรรมเรื่องใกล้ตัวของเรามากๆเลย เพราะอย่างนั้นไม่ต้องกลัวนักก็ได้นะจ๊ะ
ว้าว นี่บ้านใครนะใหญ่อย่างกับปราสาทเลยอะ
โพล่ารู้ นี่บ้านของท่านเขานัมเบอร์ เป็นนักคณิตศาสตร์ชื่อดังครับ
คณิตศาสตร์เหรอ เรื่องเลขเหรอ โธ่อุตส่าห์ออกมานอกโรงเรียนทั้งที ต้องมาเจอกับตัวเลขอีกเหรอเนี่ย น่าเบื่อ
อย่าเพิ่งทำหน้าเบื่อสิลิปดา ท่านเขาเป็นนักคณิตศาสตร์ก็จริงแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาเรียนเรื่องเลขกันหรอกนะจ๊ะ
อ้าว แล้วเรามาทำอะไรที่นี่กันล่ะครับ
วันนี้เราจะมาดูงานอดิเรกของท่านเขากันนะจ๊ะ
สวัสดีครับครูแอนเด็กๆทุกคน
สวัสดี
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 ครับท่าน
ค่ะท่านเขา
ค่ะ
เขา
วันนี้ต้องขอรบกวนท่านเขาด้วยนะคะ
ไม่มีปัญหาครับ ถ้างานอดิเรกของผมจะมีประโยชน์กับเด็กๆ ผมก็ยินดีครับ
ว้าว
ว้าว
ต้นไม้เต็มไปหมดเลย
ต้นไม้เต็มไปหมดเลย ครูแอนครับ ที่พาเรามาที่นี่จะได้สำรวจต้นไม้เหรอครับ
ดีจังค่ะ ลิปดาจะได้กินผลไม้เยอะๆ
แหมแหมแหม มาเรียนกันนะจ๊ะไม่ใช่มาชิม แล้วก็วันนี้เราไม่ได้มาสำรวจต้นไม้กันหรอกนะจ๊ะ
อ้าว แล้วเรามาสำรวจอะไรกันล่ะครับ
ทุกคนลองสังเกตดูสิจ๊ะว่า ในสวนนี้นอกจากต้นไม้ยังมีอะไรที่มีลักษณะหลากหลายอีกบ้าง
นึกไม่ออกเลยอะค่ะ
งั้นครูจะใบ้ให้อีกหน่อยนึง เรื่องที่เราจะมาสำรวจกันนี้เกี่ยวข้องกับต้นไม้มีหลายชนิดด้วยกันนะจ๊ะ
เรื่องดินหรือเปล่าครับ โพล่าเห็นดินมีหลายสีหลายชนิดจังเลยอะครับ
ปิ้งปอง ใช่แล้วจ้ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องดินกัน
เอ๊ะ ดินนี่มีหลายชนิดด้วยเหรอคะ แล้วไม่เกี่ยวกับที่มีต้นไม้หลายชนิดยังไงล่ะคะ
ใช่แล้วครับ ดินน่ะมีหลายชนิด ซึ่งจะมีประโยชน์แตกต่างกันไปนะครับผม เราสามารถแบ่งดินออกได้ง่ายๆเป็น 3 ชนิดครับ คือ ดินเหนียว ดินร่วน และดินทรายครับ เห็นไหมครับ ว่าถ้าเรามองดูหรือลองจับจะเห็นความแตกต่างของดินแต่ละชนิดค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะครับผม
โอ้จริงด้วยครับ
จริงด้วยค่ะ
แต่เห็นว่าดินแต่ละชนิดแตกต่างกันแบบนี้ ความจริง ดินแต่ละชนิดเนี่ยมีส่วนประกอบพื้นฐานที่เหมือนกันรู้ไหมครับผม
เอ๊ะยังไงล่ะคะ
แล้วดินมีส่วนประกอบอะไรบ้างเหรอครับ
ดินมีส่วนประกอบดังต่อไปนี้ครับ คือ 1. เศษหินและแร่ธาตุต่างๆ 2. ซากพืช ซากสัตว์ 3. น้ำ และ 4. อากาศ เศษหินและแร่ธาตุต่างๆ คือส่วนที่เป็นอนินทรีย์สารในดิน เป็นส่วนประกอบที่มีมากที่สุดในดิน ซึ่งเป็นตัวบอกลักษณะโครงสร้างของดินว่าเป็นดินชนิดไหน เกิดจากหินหรือแร่ธาตุที่สลายตัว ซากพืชซากสัตว์ หรือที่เราเรียกว่าฮิวมัส เป็นส่วนที่เป็นอินทรีย์สารในดิน เกิดจากการเน่าเปื่อยของเศษพืชหรือซากสัตว์ เป็นแหล่งกำเนิดของธาตุสารอาหารในดิน อาจจะบอกได้ว่าดินที่เราใช้ปลูกพืชได้ดีไม่ดี ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของฮิวมัสในดินนี่เอง ส่วนน้ำและอากาศหมายถึงน้ำและอากาศที่แทรกอยู่ระหว่างดินนั่นเองครับ บ่งบอกถึงความหนาแน่นและความชุ่มชื้นในดินนั่นเอง
แล้วดินที่จะใช้ปลูกพืชได้ดีต้องเป็นยังไงเหรอครับ
ดินที่เหมาะกับการปลูกพืชแต่ละชนิดจะไม่เหมือนกันครับ ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชนะครับ เช่น ถ้าเป็นพวกพืชผักสวนครัวก็จะชอบดินร่วน ซึ่งส่วนประกอบของดินร่วนที่เหมาะกับการปลูกพืชจะมีสัดส่วนดังนี้ คือ เศษหินและแร่ธาตุ 45% ซากพืช ซากสัตว์ 5% น้ำ 25% และอากาศ 25% ครับผม
อ๋อ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้นี่เองอะรู้แบบนี้แล้วก็ทำดินที่เหมาะกับการปลูกพืชได้สบายเลยสิคะท่านเขา
เป็นแบบนี้นี่เองอะ
ใช่แล้วครับผม
ถ้าอย่างนั้นลิปดาขอแบ่งดินของท่านเขาหน่อยนะคะ จะได้เอาไปปลูกต้นไม้สวยๆที่บ้านนะคะ
โอ้ยลิปดาเนี่ยไม่เกรงใจเลย ไปขอดินท่านเขาดื้อๆอย่างนี้ได้ยังไงอะ
ไม่เป็นไรครับผม เอาไปปลูกต้นไม้ก็ดีออกนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมให้เมล็ดพันธุ์ด้วย มาทำ seed bomb กันไหมครับผม
ซีดบอมคืออะไรเหรอคะ
Seed bomb คืออะไรเหรอครับ
Seed bomb หรือระเบิดสีเขียว เป็นก้อนดินเหนียวผสมเมล็ดพืช ที่สามารถนำไปปลูกได้ทันทีทำง่ายๆครับ ลองดูกันไหมล่ะครับผม
เอาค่ะ
เอาครับ
อุปกรณ์ในการทำ seed bomb ก็มีดิน ควรเลือกดินที่มีความเหนียวหน่อยนะครับ จะได้ปั้นเป็นก้อนได้ ปุ๋ยหมักเพื่อเป็นสารอาหารให้กับเมล็ดพืช แล้วก็เมล็ดพืชของต้นไม้ที่เราต้องการจะปลูก วิธีก็ง่ายๆครับผม เอาดินกับปุ๋ยหมักมาผสมให้เข้ากัน แบ่งเป็นแผ่นๆ จากนั้นก็นำเมล็ดพืชมาใส่ จากนั้นก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆ ไม่ต้องแน่นมาก เท่านี้เราก็ได้ seed bomb แล้ว
ว้า
ว้าว DIY ง่ายนิดเดียว
ว DIY ง่ายนิดเดียว
แล้วเวลาเราจะเอาไปปลูกต้องทำยังไงเหรอครับ
ง่ายๆครับ แค่เอาไปโยนบนพื้นดินที่เราต้องการจะปลูกต้นไม้ พอโดนน้ำสักหน่อย ไม่นาน เมล็ดข้างในก็จะงอกออกมาเองครับ
แหมลิปดาโพล่าทำ seed bomb กันเยอะแยะเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ครับ
แล้วทำเยอะขนาดนี้จำได้ไหมคะว่า ก้อนไหนเป็นเมล็ดของต้นอะไร
ว้ายลืมเขียนไว้เลยว่าก้อนไหนเป็นต้นอะไรอะทำยังไงดีล่ะ
ก็ลองสุ่มเอาไปก็ได้นี่ น่าสนุกดีออก จะได้ลุ้นด้วยว่าจะปลูกได้ต้นอะไร
โห ก็ลิปดาอยากได้ต้นไม้ที่ให้ผลอร่อยอร่อยนี่นา ลิปดาไม่อยากได้ผักอะ
แหมไม่ดีนะครับลิปดา ผักมีประโยชน์กับร่างกายนะครับ ถ้าปลูกแล้วก็ต้องกินให้หมดนะครับ ไม่งั้นผมจะไม่ให้ซีดบอมกลับไปนะครับ
โหก็ได้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ เรื่องของดินเนี่ยน่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ จำกันได้ไหมครับว่าดินมีกี่ชนิด เรามาลองทบทวนกันหน่อยดีไหมครับ ดินมีส่วนประกอบดังต่อไปนี้ครับ คือ 1. เศษหินและแร่ธาตุต่างๆ 2. ซากพืชซากสัตว์ 3. น้ำ และ 4. อากาศ
เราไปดูการเกิดดินกันค่ะ นักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ การเกิดดิน ดินเป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เกิดจากการสลายตัวของหินและแร่ธาตุต่างๆ ผสมคลุกเคล้ากับซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อย และทับถมกันเป็นเวลานานๆ จึงทำให้เกิดเป็นดินนะคะ ดินเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ นักเรียนวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปดูกระบวนการเกิดดินกันค่ะ เรามาดูกระบวนการการเกิดดินกันนะคะ ดินเกิดจากการผุพังของหินและแร่ เรามาดูหินและแร่กันก่อนนะคะ เรามาดูส่วนของหินและแร่ การสลายตัวของหินขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ เช่นสภาพอากาศ ลม ฝน แสงแดด กระแสน้ำ ธารน้ำแข็ง จะทำให้หินเกิดกร่อนพังทลาย นะคะ จากนั้นหินและแร่เกิดการผุพังลงเป็นขนาด เล็กผุพังจนกลายเป็นอนินทรีย์วัตถุสำหรับวัตถุการกำเนิดดินนะคะเรามาดูกัน คราวนี้เรามาดูทางซ้ายมือค่ะซากพืชซากสัตว์นะคะ เรามาดูซากพืชซากสัตว์กันซากพืชซากสัตว์เกิดจากการเน่าเปื่อยและย่อยสลายโดยจุลินทรีย์นะคะ จะทำหลังจากนั้นซากพืชซากสัตว์เกิด การเน่าเปื่อยและย่อยสลายโดยจุลินทรีย์ที่อยู่ภายในดินก็จะทำให้ซากพืชและซากสัตว์ ก็จะย่อยสลายเป็นฮิวมัสหรืออินทรีย์วัตถุ โดยฮิวมัสจะเป็นแหล่งกำเนิดธาตุอาหาร และช่วยให้ดินอุ้มน้ำได้ดีและมีความ ร่วนซุย เหมาะแก่การปลูกต้นพืชและทำให้ต้นพืชเจริญเติบโต ได้ดีนั่นเองค่ะ ตรงนี้เป็นใจความ ต่อมาวัตถุต้นกำเนิดดินจะผสมคลุกเคล้ากับฮิวมัสอย่างช้าๆและใช้เวลา นานหลายล้านปีจนเกิดเป็นดินนะคะ ภายในดินนอกจากจะมีซากพืชซากสัตว์ และหินแร่แล้วนะคะก็ยังมีน้ำและอากาศแทรกอยู่ในช่องระหว่าง เม็ดดินนะคะน้ำก็มาจากน้ำฝนที่ตกลงมาบนผิวดินหรือ ว่าน้ำที่มาจากใต้ดินซึ่งซึม ขึ้นมานะคะน้ำจะอยู่ในส่วนที่เป็นช่องว่างระหว่างเม็ดดินช่วยให้เม็ดดินมีความชุ่มชื้นและอ่อนนุ่มลงค่ะ นักเรียนเรามาสรุปกระบวนการเกิดดินกันอีกครั้งหนึ่งนะคะดินเกิดจากหินนะคะและ แร่ธาตุ เกิดจากการสลายตัวหรือ ผุพังนะคะโดยอาศัยปัจจัยธรรมชาติเช่นแสงแดดกระแสน้ำลมน้ำฝนผุพังจนกลายเป็นวัตถุกำเนิดดินหรือที่เราเรียกว่าอนินทรีย์วัตถุนั่นเองค่ะต่อมาซากพืชและซากสัตว์นะคะซากพืชและซากสัตว์ จะเกิดการเน่าเปื่อยและย่อยสลายนะคะเน่าเปื่อยและย่อยสลายจนกลายเป็นฮิวมัสหรือที่เราเรียกอินทรีย์วัตถุนั่นเองค่ะวัตถุต้นกำเนิดของดิน จะคลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะคะจะคลุกเคล้าเข้าด้วยกันหรือผสมกันนะคะ เป็นเวลานานๆก็จะเกิดเป็นดินในที่สุดนะคะ วันนี้ครูดามีเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากนักเรียนด้วยนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ วันนี้นะคะครูดามีเกร็ดวิทย์น่ารู้มาฝากนักเรียนนะคะ Repeat after me ฮิวมัสเป็นซากพืชซากสัตว์ที่ถูกย่อยสลายโดยจุลินทรีย์ที่อยู่ภายในดินทำให้ซากพืชซากสัตว์เกิดการเน่าเปื่อยและย่อยสลายจนมีลักษณะหยุ่นคล้ายวุ้นสีดำ ดังนั้นดินที่มีฮิวมัสปะปนอยู่มากจะมีสีเข้มและมีธาตุอาหารมากค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดของเรากันนะคะ วันนี้แบบฝึกหัดคุณครูให้นักเรียนทำใน Live Worksheet นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ